หนองหารทะเลสาบกลางเมืองสกลนคร เป็นทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ครองความเป็นหนึ่งในภาคอีสาน ด้วยความกว้างใหญ่ของผืนน้ำราว 123 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 77,000 ไร่ ครอบคลุมอำเภอเมืองและอำเภอโพนาแก้วจังหวัดสกลนคร หนองหารรับน้ำมาจากลำน้ำ 21 สายในภาคอีสาน โดยสายที่สำคัญและมีอิทธิพลมากที่สุดคือลำน้ำพุงที่กลายเป็นลำน้ำก่ำก่อนที่จะไหลลงสู่แม่น้ำโขงที่จังหวัดนครพนม ทะเลสาบหนองหารมีความหลากหลายทั้งพืชพันธุ์ไม้นกปลาเฉพาะถิ่นเกาะแก่งที่เกื้อกูลกันสวยงามตามธรรมชาติปัจจุบันมีเรือนำเที่ยวทอดสมอรอท่านอยู่ทุกวันที่ท่าเรือสวนสาธารณะตำบลท่าแร่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร เตรียมติดเครื่องพาล่องไปในทะเลสาบอันกว้างใหญ่ไพศาลให้นักท่องเที่ยวได้เพลิดเพลินถ่ายภาพสัมผัสอากาศอันบริสุทธิ์ บริเวณใกล้ท่าเรือนพดลชาติวุฒิได้เปิดร้านกาแฟโบราณบริการนักท่องเที่ยวหลากหลายเมนูให้ท่านได้เลือกดื่ม นักท่องเที่ยวหลายคนมาแล้วต้องมาอีกสั่งแล้วนั่งดื่มนอนดื่มหรือจะหิ้วกลับบ้าน นพดลชาติวุฒิเจ้าของใจดีใครมาบ่อยๆสะสมแต้มรับของที่ระลึกจากทางร้าน ยิ่งช่วงสถานการณ์โควิด -19 ที่คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลและศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์ได้ศึกษาวิจัยกระชายขาวพบว่าสารสกัดจากกระชายขาว2ชนิดสามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้ 100% หลายคนจึงมาสั่งกระชายปั่นน้ำผึ้งผสมมะนาวดื่ม นพดลชาติวุฒิเจ้าของร้านใจดีจัดให้ตามคำขออร่อยจนต้องบอกต่อ มาถึงท่าแร่สกลนครเข้าทางถนนเฟื่องฟูข้างเซเว่นขับตรงไปจนสุดถนนจะถึงท่าเรือหนองหารร้านอยู่ขวามือไปง่ายเดินทางสะดวก
DJ Erwin.